สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริลักษณ์อุดมสมบัติรัตนา นักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตขั้นตอนการวัดสัญญาณชีพอย่างถูกต้อง ซึ่งประกอบไปด้วย อุณหภูมิ ชีพจร อัตราการหายใจ และความดันโลหิต เพื่อใช้ติดตามการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย และคัดกรองสัญญาณการเจ็บป่วยค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดสัญญาณชีพ ได้แก่หูฟังหรือที่เรียกว่า stethoscope ค่ะ เทอร์โมมิเตอร์ ซึ่งอาจเป็นแบบดิจิทัล แบบอินฟราเรด หรือแบบปรอทค่ะ นาฬิกาข้อมือที่มีเข็มวินาทีค่ะ ถุงขยะที่มีการรองด้วยชามรูปไตค่ะ และเครื่องวัดความดันโลหิต หรือสปริตโมมาโนมิเตอร์ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดสัญญาณชีพ ต่อจากหน้าแรกนะคะ ได้แก่สำลี ชุบแอลกอฮอล์ 70%ค่ะ กระดาษทิชชู่ค่ะ ถาดเทขนาด3คูณ8นิ้วค่ะ แบบฟอร์มจุดปรอท หรือแผ่นบันทึกผล และปากกาสีน้ำเงิน พร้อมกับปากกาสีแดงค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการวัดอุณหภูมิผู้ป่วยทางรักแร้นะคะ ก่อนอื่นให้เราล้างมือให้สะอาดและเช็ดมือให้แห้งค่ะ จากนั้นตรวจสอบชื่อและนามสกุลของผู้ป่วยเพื่อความถูกต้องนะคะ แล้วก็บอกผู้ป่วยให้ทราบก่อนค่ะ ว่าเราจะทำการวัดอุณหภูมิ หลังจากนั้นให้จัดท่าผู้ป่วยให้นอนหงาย หรือหนุนศีรษะสูง หรือท่านั่งก็ได้ค่ะ แล้วแต่สภาพร่างกายของผู้ป่วยค่ะ ต่อไปเราจะหยิบเทอร์โมมิเตอร์จากภาชนะ โดยจับที่ด้านตรงข้ามกับกระเปาะปรอทค่ะ ถือเทอร์โมมิเตอร์ในแนวนอนระดับสายตาเพื่ออ่านค่าอุณหภูมิ จากแถบปรอทสีขาวนะคะ ถ้าไม่เห็นค่าอุณหภูมิ ให้ขยับเทอร์โมมิเตอร์ไปมาเล็กน้อยค่ะ ถ้าปรอทสูงกว่า หรือเท่ากับ 35 องศาเซลเซียส ให้สลัดปรอทลง โดยใช้นิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ และนิ้วกลาง จับให้มั่นคง แล้วสลัดข้อมือเบาๆ จนค่าอุณหภูมิ ต่ำกว่า 35 องศาเซลเซียสค่ะสำหรับการวัดทางรักแร้ ให้เช็ดบริเวณรักแร้ให้แห้งก่อนค่ะ จากนั้นสอดปลายกระเปาะเทอร์โมมิเตอร์ ให้ด้านบนสุดอยู่กึ่งกลางซอกรักแร้ค่ะ บอกผู้ป่วยให้หนีบรักแร้ให้แน่นนะคะ ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่รู้สึกตัว ให้หุบแขนชิดลำตัว งอข้อศอก และวางมือบนหน้าอกค่ะ แล้วหนีบเทอร์โมมิเตอร์ให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ให้หนีบไว้ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ ระวังอย่าให้เทอร์โมมิเตอร์เลื่อนหลุดนะคะ ระหว่างที่รอให้เรานับชีพจรและการหายใจของผู้ป่วยอย่างละ1 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้ว ให้บอกผู้ป่วยก่อนค่ะ แล้วค่อยหยิบเทอร์โมมิเตอร์ออกจากรักแร้ จากนั้นใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดเทอร์โมมิเตอร์ ตั้งแต่ส่วนที่อยู่ใต้นิ้วมือจนถึงปลายกระเปาะนะคะ ยกเทอร์โมมิเตอร์ในแนวนอนให้อยู่ในระดับสายตาแล้วอ่านค่าอุณหภูมิค่ะ จากนั้นวางเทอร์โมมิเตอร์บนกระดาษที่ใช้เช็ด โดยอย่าให้มือไปโดนปลายกระเปาะนะคะ อย่าลืมล้างมืออีกครั้งค่ะ แล้วก็นำผลการวัดอุณหภูมิ ชีพจร และการหายใจไปบันทึกในแผ่นบันทึกสัญญาณชีพ หรือในรายงานผู้ป่วยให้ตรงกับเวลาที่วัดนะคะ โดยปกติจะใช้สัญลักษณ์กลมทึบสีดำแทนอุณหภูมิค่ะ ถ้าพบค่าผิดปกติ ต้องบันทึกความผิดปกติในบันทึกทางการพยาบาล และรายงานหัวหน้าพยาบาลเวรด้วยนะคะ สุดท้ายให้ทำความสะอาดอุปกรณ์และทำลายเชื้อที่เทอร์โมมิเตอร์แก้วค่ะ โดยล้างด้วยน้ำสบู่และน้ำสะอาด เช็ดให้แห้ง จากนั้นใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ 70%เช็ดให้เรียบร้อยแล้ว ทิ้งสำลีลงในถังขยะติดเชื้อค่ะ หรือถ้าจะฆ่าเชื้ออีกวิธีหนึ่ง ก็ให้แช่ในน้ำยาไอโอดีน 0.2%ผสมแอลกอฮอล์ 70%นานอย่างน้อย 10 นาทีค่ะ แล้วล้างด้วยน้ำสะอาด และเช็ดให้แห้งก่อนเก็บเข้าที่เดิมนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนปฏิบัติของการวัดชีพจรนะคะ บอกให้ผู้ป่วยทราบว่าจะวัดชีพจรค่ะ จัดให้ผู้ป่วยนั่งหรือนอน ในท่าที่สบาย หลังออกกำลังกายใหม่ๆ ควรรอ 10-15 นาที วางแขนผู้ป่วยข้างที่จะจับชีพจรบนโต๊ะหรือเตียง วางปลายนิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนางตรงตำแหน่งหลอดเลือดแดง radial artery ที่ข้อมือด้านหัวแม่มือของผู้ป่วย หรือตำแหน่งหลอดเลือดแดงอื่น กดลงน้ำหนักเล็กน้อย นับจำนวนการเต้นของชีพจรครบ 1 นาที พร้อมสังเกตความสม่ำเสมอของจังหวะการเต้น ระยะสม่ำเสมอ หรือไม่สม่ำเสมอ ความเบาหรือความแรงของชีพจร หมายเหตุ ถ้าชีพจรเต้นไม่สม่ำเสมอ เร็วหรือช้าไป ให้ใช้หูฟังด้านไดอะแฟรม ฟังเสียงหัวใจที่ point of maximal impulse นับเป็นหนึ่งครั้ง นับให้ครบ 1 นาที สุดท้าย บันทึกในแผ่นบันทึกสัญญาณชีพของผู้ป่วยแต่ละราย ด้วยหมึกสีแดง บันทึกความผิดปกติที่มี และรายงานพยาบาลหัวหน้าเวรค่ะ ต่อไปเราจะเริ่มขั้นตอนการนับการหายใจนะคะ วางมือในลักษณะจับข้อมือของผู้ป่วยค่ะ ถ้าใช้ฟังเสียงก็ให้นำหูฟังแพทย์วางไว้บริเวณหน้าอก หรือหลังของผู้ป่วยแล้วเริ่มนับการหายใจต่อไปทันที โดยไม่ต้องบอกผู้ป่วยนะคะ ว่าเรากำลังนับอยู่เพื่อให้ผลแม่นยำค่ะ ให้นับการหายใจโดยดูจากการขยายตัวของทรวงอก หรือไหล่ของผู้ป่วยและใช้เวลานับ 1 นาทีเต็มนะคะ บันทึกจำนวนครั้งของการหายใจพร้อมสังเกตลักษณะการหายใจแต่ละครั้ง เช่น ความลำบากในการหายใจเสียงที่เกิดขึ้น ลักษณะการเคลื่อนไหวของหน้าอก หรือว่าผู้ป่วยมีอาการเหนื่อยหรือไม่ค่ะ สุดท้ายบันทึกข้อมูลลงในแผ่นบันทึก หรือสมุดสัญญาณชีพและรายงานผลให้พยาบาลหัวหน้าเวรทราบด้วยนะคะ สุดท้ายจะเป็นขั้นตอนการวัดความดันโลหิตด้วยเครื่องวัดความดันโลหิตที่ต้องใช้ร่วมกับเครื่องฟังตรวจค่ะ 1. ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ 2. บอกผู้ป่วยให้ทราบว่าเราจะทำการวัดความดันโลหิตเพื่อให้ผู้ป่วยไม่ตกใจ และให้ความร่วมมือค่ะ 3. จัดท่าผู้ป่วยให้นั่งหรือนอน ในท่าที่สบายแขนข้างที่ใช้วัด ควรวางอยู่ในระดับเดียวกับหัวใจ และให้แขนหงายขึ้นค่ะ 4. พันสายรัดแขนของเครื่องวัดความดันรอบต้นแขนห่าง จากข้อพับแขนประมาณ 1-2 นิ้วนะคะ 5. ใส่หูฟังแพทย์ และวางหัวฟังไว้บริเวณหลอดเลือดแดงที่ข้อพับแขน ซึ่งมักจะอยู่ด้านในของข้อพับค่ะ 6. ค่อยๆ ปั๊มลมเข้าไปในสายรัดแขน จนเข็มวัดความดันขึ้นไปประมาณ 150 mmHg เหนือค่าที่คาดว่าจะพบหรือจนกว่าเสียงชีพจรจะหายไปค่ะ 7. จากนั้นค่อยๆ ปล่อยลมออกช้าๆ ด้วยความเร็วประมาณ 2-3 mmHg ต่อวินาที แล้วฟังเสียงชีพจรจากหูฟังนะคะ 8. ค่าความดัน ช่วงที่ได้ยินเสียงชีพจรครั้งแรก คือความดันตัวบนหรือซิสโตลิกค่ะ 9. ค่าความดันช่วงที่เสียงชีพจรหายไป คือความดันตัวล่างหรือไดแอสโตลิกค่ะ 10. เมื่อวัดเสร็จแล้วปล่อยลมออกจากสายรัดแขนจนหมดถอดอุปกรณ์ แล้วบอกผลให้ผู้ป่วยทราบค่ะ 11. สุดท้ายบันทึกค่าความดันโลหิตลงในบันทึกของผู้ป่วย และล้างมืออีกครั้งค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ